พระธาตุคูณคำคู่บ้าน หลวงพ่อพระบางคู่เมือง ลือเลื่องผ้าย้อมคราม วิถีงามวัฒนธรรมชนเผ่า ดินแดนแห่งที่ราบหุบเขา ตำนานเก่าเสรีไทย แหล่งไดโนเสาร์ล้านปี ระบือไกลหมูกี้ ถิ่นผู้ดีเผ่ากะเลิง อำเภอกุดบาก เป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดสกลนคร พื้นที่ส่วนใหญ่อยู่บนที่ราบสูงของเทือกเขาภูพาน มีที่ตั้งอยู่ห่างจากตัวจังหวัดสกลนครประมาณ 49 กิโลเมตร โดยมีที่ว่าการอำเภอตั้งอยู่ที่บ้านกุดบาก หมู่ที่ 1 ตำบลกุดบาก เนื้อที่อำเภอมีพื้นที่รวมทั้งสิ้นประมาณ 455 ตารางกิโลเมตร อาณาเขตติดต่อ ทิศเหนือ ติดต่อเขตอำเภอนิคมน้ำอูน และอำเภอพรรณานิคม ทิศตะวันออก ติดต่อเขตอำเภอเมือง ทิศตะวันตก ติดต่อเขตอำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี ทิศใต้ ติดต่อเขตอำเภอภูพาน การปกครอง มี 4 องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เทศบาลตำบลจำนวน 4 แห่ง 1. เทศบาลตำบลกุดบาก 2. เทศบาลตำบลกุดไห 3. เทศบาลตำบลกุดแฮด 4. เทศบาลตำบลนาม่อง มี 3 ตำบล 40 หมู่บ้าน 1. ตำบลกุดบาก 10 หมู่บ้าน 2. ตำบลกุดไห 11 หมู่บ้าน 3. ตำบลนาม่อง 19 หมู่บ้าน อำเภอกุดบากมีประชากรทั้งสิ้น 32,898 คน ชาย 16,505 คน หญิง 16,393 คน มีครัวเรือนทั้งสิ้น 8,619 ครัวเรือน ด้านการประกอบอาชีพ ประชากรส่วนใหญ่มีอาชีพทำการเกษตร ทำนาข้าว สวนยางพารา ปลูกผลไม้ มันสำปะหลัง ปลูกหวาย เป็นต้น ประเพณีและวัฒนธรรม ประเพณีชนเผ่ากะเลิง เป็นประเพณีที่มีขึ้นทุกเดือนในรอบปี เหมือนประเพณีชาวอีสานทั่วไป เรียกว่า ฮีต 12 ตามปฏิทินวัฒนธรรม ในปัจจุบัน ชาวไทยกะเลิงจังหวัดสกลนคร มีประเพณีที่สำคัญคือการเลี้ยงผีหมอ จะจัดขึ้นทุกปี โดยจัดหลังจากเสร็จงานเลี้ยงปู่ตา จะจัดกัน2 วัน 2 คืน ซึ่งแม่หมอหรือแม่ครูชาวกะเลิง จะพาลูกบ้านจัดพิธีเลี้ยงผีหมอ โดยปลูกตูบผามกลางถนนในหมู่บ้าน บรรยากาศเต็มไปด้วยการร่ายรำขับกล่อม ต้องใช้แรงกายไม่น้อย ที่น่าสังเกตคือ หมอเหยาส่วนใหญ่จะเป็นหญิงชรา แต่กลับไม่มีท่าทีเหน็ดเหนื่อยให้ได้เห็นกันเลย เพราะหมอเหยาทุกคนเชื่อว่าตนคือร่างทรงของผีน้ำและผีฟ้า
ช้าง มีด ดาบ เป็นอุปกรณ์ส่วนหนึ่งที่ใช้ประกอบการฟ้อนผีหมอนะคะ เมื่อผู้รำไหว้ครูเสร็จ เสียงดนตรีก็บรรเลง ความสนุกสนานก็เริ่มขึ้นค่ะ อุปกรณ์ประกอบการรำต่างๆ ถูกนำมาประกอบท่าทางคล้องช้าง แย่งชิงหอกชิงดาบ นี่เป็นการแสดงของชาวไทยกะเลิง ที่นำเรื่องราววิถีชีวิต ทั้งอดีตและปัจจุบัน มาประยุกต์เป็นท่ารำ
กิจกรรมสำคัญทางพุทธศาสนา กิจกรรมพุทธศาสตร์รุ่งเรืองเมืองธรรมะกุดบาก เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นในทุกเดือน เดือนละ1ครั้ง โดยจะจัดตรงกับวันพระใหญ่ในแต่ละเดือน ซึ่งเริ่มครั้งแรก ในวันที่ 20 มีนาคม พุทธศักราช 2562 โดยคณะสงฆ์อำเภอกุดบาก ร่วมกับส่วนราชการ
กิจกรรมงดเหล้าเข้าพรรษา เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นในทุกๆปีก่อนช่วงเทศกาลเข้าพรรษา โดยกิจกรรมนี้ที่ส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หัวหน้าทุกภาคส่วนราชการ และกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้าน เพื่อรณรงค์ให้ข้าราชการลด ละเลิกอบายมุข งดเหล้าในช่วงเทศกาลเข้าพรรษา วัดป่าคูณคำวิปัสสนา ตั้งอยู่ที่บ้านกลาง ตำบลกุดไห อำเภอกุดบาก ภายในวัดป่าคูณคำวิปัสสนา พระธาตุบรรจุพระอุรังคธาตุข้างซ้าย และพระธาตุพระอริยสาวกของพระพุทธองค์ เพื่อเป็นอนุสรณ์สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในปัจจุบันและอนาคต ที่จะเป็นที่กราบไหว้สักการะบูชา อธิษฐานของเหล่ามนุษย์ เทพเทวดา พรหม เหล่าพญานาคราชทั้งหลาย ได้มาพึ่งพาพระเจดีย์ที่เป็นฝีมือของพระและชาวบ้านที่ร่วมกันสร้าง วัดเขาถ้ำพระตั้งอยู่ในละแวกบ้านหนองสะไนกับระหว่างบ้านโพนงาม ตำบลนาม่อง อำเภอกุดบาก เป็นถ้ำพระดึกดำบรรพ์สันนิษฐานว่าเป็นศูนย์เผยแพร่อารยธรรมตั้งแต่โบราณกาล โดยมีหลักฐานปรากฏจากศิลาจารึกที่ฝาผนังถ้ำเป็นภาษาขอมเก่า นอกจากนี้ยังปรากฏการณ์สิ่งก่อสร้างหลายอย่างเช่น รูปซากโบสถ์ วิหาร ใบเสมา ทำด้วยแผ่นศิลาหลายใบ และแผ่นศิลารอยพระบาท ตั้งแต่พุทธศักราช 2470 เป็นต้นมา มีพระธุดงค์องค์สำคัญสำคัญได้ขึ้นไปบำเพ็ญสมณธรรม ได้แก่ พระอาจารย์เสากานตสิโล พระอาจารย์มั่น ภูริทัตโต พระอาจารย์ฟั่นอาจารโร และพระอาจารย์หลุยจะนะทสาโร แหล่งท่องเที่ยวอำเภอกุดบาก วัดผาถ้ำพวงและเหวหำหด เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ ตั้งในเขตป่าชุมชนบ้านกุดแฮด อยู่ห่างจากอำเภอกุดบากไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ประมาณ 5 กิโลเมตร และอยู่ห่างจากบ้านกุดแฮดประมาณ 7 กิโลเมตร ลักษณะเป็นบริเวณแนวผาของเทือกเขาภูพาน หน้าผามีความยาวประมาณ 400 เมตร จุดที่เรียกว่าเหวหำหด จะมีชะง่อนที่แยกตัวจากหน้าผา และความลึกของหน้าผาประมาณ 250 เมตร รอยเท้าไดโนเสาร์ แก่งกะลังกะลาด เป็นแหล่งพบซากดึกดำบรรพ์แหล่งใหม่ที่น่าสนใจ มีการค้นพบซากดึกดำบรรพ์ที่มีความหลากหลายทางชีวภาพ ประกอบด้วย หอยสองฝา เต่า ปลา และไดโนเสาร์ บางชิ้นอาจจะบอกถึงชนิดของสิ่งมีชีวิตที่เคยอาศัยอยู่เมื่อ 130 ล้านปีก่อน เศรษฐกิจชุมชนโอท็อป ผ้าฝ้ายย้อมคราม เป็นสินค้าแฮนด์เมดที่สืบสานจากภูมิปัญญาจากชาวบ้าน ใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติ 100% ปัจจุบันมีการอนุรักษ์และพัฒนาผ้าฝ้ายย้อมคราม ให้สามารถผลิตและจำหน่าย สามารถสร้างรายได้กลับสู่ชุมชน น้ำหมักเม่า ไวน์หมักเม่า เป็นการแปรรูปหมักเม่าทำเป็นน้ำหมักเม่าที่คั้นจากผลสุกดำ 100% และแบบผสมผลสุกดำแดง รวมถึงไวน์หมักเม่า ซึ่งได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก โครงการในพระราชดำริในพื้นที่ โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยกระเชอ เมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2525 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานพระราชดำริว่า ควรพิจารณาวางโครงการและก่อสร้างอ่างเก็บน้ำทางบริเวณต้นน้ำลำห้วยกระเชอ เพื่อจัดหาน้ำให้ราษฎร บ้านคอน้อย และบ้านคอใหญ่ ในเขตตำบลกุดไห อำเภอกุดบาก พื้นที่ประมาณ 5,500 ไร่ ให้สามารถทำการเพาะปลูก เลี้ยงสัตว์ ตลอดจนมีน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคของราษฎรในหมู่บ้านอย่างเพียงพอตลอดปี โครงการ1ตำบล1กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ เป็นโครงการที่ได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่ เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา 2019 บรรเทาปัญหาการว่างงาน ลดปัญหาการเคลื่อนย้ายแรงงานภาคเกษตรกรรมไปสู่ภาคอื่นๆ ซึ่งอำเภอกุดบากมีทั้งหมด 37 แปลง ตำบลกุดบาก 13 แปลง ตำบลกุดไห 5 แปลง และตำบลนาม่อง 19 แปลง โครงการส่งเสริมการทำเกษตรแบบผสมผสานตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ในพื้นที่อำเภอกุดบาก ปีงบประมาณ 2565 ประกอบด้วย บ้านนาม่องหมู่ที่ 1 ตำบลนาม่อง บ้านนาขามหมู่ที่ 15 ตำบลนาม่อง ศูนย์ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชน หมู่ที่ 1 ตำบลกุดไห ปัญหาในพื้นที่ การออกเอกสารสิทธิ์จากหลักฐานสค1จากพื้นที่ทั้งหมด 3 ตำบล อำเภอกุดบาก ยังคงมีปัญหาเกี่ยวกับการรังวัดที่ดิน ที่อยู่ระหว่างดำเนินการทั้งสิ้น 405 แปลง เป็นตำบลกุดบาก 148 ราย ตำบลกุดไห 80 ราย ตำบลนาม่อง 177 ราย แนวทางการแก้ไข 1. สำนักงานที่ดินจังหวัดสกลนคร กำลังออกดำเนินการทำโฉนด เพื่อออกเอกสารสิทธิ์ให้กับราษฎรในอำเภอกุดบาก 2. ทางอำเภอกุดบากได้เร่งประสานงานกับสำนักงานที่ดินจังหวัดสกลนคร เร่งรัดให้ดำเนินการรังวัดเพื่อออกโฉนดให้แก่ราษฎรอำเภอกุดบาก ซึ่งดำเนินการมาแล้วตั้งแต่วันที่ 15 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 ปัญหาภัยแล้ง อำเภอกุดบากมีพื้นที่เสี่ยง 10 หมู่บ้าน ตำบลนาม่อง 4 หมู่บ้าน ตำบลกุดบาก 4 หมู่บ้าน และตำบลกุดไห 2 หมู่บ้าน มาตรการแก้ไขระยะสั้น เทศบาลตำบลส่งน้ำครัวเรือนเพื่อใช้อุปโภคบริโภค มาตรการแก้ไขระยะยาว เจาะบ่อบาดาลผลิตประปา ขุดลอกแหล่งน้ำผลิตประปา